อืม แม่ค้าร้อนลูกค้าก็ร้อนจ้ะ <laughs> แม่ค้าเหนื่อย ตำอะไรคะแม่ค้า
อันนี้ตำซั่วแตงค่ะ
ตำซั่วแตงนะคะโป๊กใหญ่เลย น้องเป้นั่นเองนะคะ ร้านส้มตำไข่เจียว อยู่ในตลาดที่เราขายของนี่แหละ แต่ว่า ตอนนี้ยังเช้าอยู่ เรายังไม่มาเปิดร้าน เราเปิดร้านกันสองโมงเนาะ ตอนนี้แม่ค้าส้มตำมาก่อนละ ส่วนร้านคุณพี่เอกหยุดวันนี้นะคะ เนี่ยใครผ่านมานะ แวะมาอุดหนุนน้องเป้ด้วยนะ ตำอร่อยมาก ป้ามิวทานทุกวันเลย วันไหนไม่ได้ทานจะลงแดงนะจ๊ะ <laughs> ตำเส้นเล็กก็อร่อยมาก ตำป่าเส้นเล็กอร่อย แต่วันนี้จะลองทานตำแตงตำซั่วดูนะคะ อันนี้เมนูนี้สั่งครั้งแรกเหมือนกันเนาะ แม่ค้ามาจากหนองคายนะ ถึงว่าทำไมถึงตำอร่อยนะคะ ลืมเอาไมค์ลงมาอีกแล้ว ทุกคนจะได้ยินเสียงพะมิวไหม พะมิวต้องก้มพูดใช่ไหมเนี่ย <laughs> นี่แม่ค้ามีมีความชิมด้วยนะคะ
ก็ยังไม่ได้ต้มน้ำมะขาม
อ๋อ
ต้องใส่น้ำมะขามเปียก
ต้องใส่น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะแม่ค้าบอก
ใช่ มันจะไม่ค่อยเค็ม
มันจะทำให้ไม่ค่อยเค็มเนาะ มันจะนัวใช่ไหมคะ
มันจะนัวขึ้นใช่ใส่อันนี้ไปก่อน
อากาศร้อนจัดมากเลยค่ะตอนนี้
ตัดเค็ม
ตัดเค็มไปก่อนนะคะ เอ๊ะ น้ำอะไรนะคะ น้ำเชื่อมเนาะ
ใช่ค่ะ
น่าจะเป็นน้ำเชื่อม เราก็นึกว่าน้ำเปล่า น้ำเชื่อมนะคะทุกคน ไม่ได้บอกล่วงหน้านะ ว่าจะมาถ่ายคลิปไหมคะ เราไม่ได้เตรียมตัวนะคะ เพิ่งกลับจากตลาดนะคะ เย็นกลับมาเลยค่ะ <laughs> ปกติจะสวยกว่านี้นะคะ วันนี้เลยเย็นนิดหน่อยนะคะ <laughs> ไปตลาดมา
จัดร้านยังไม่เสร็จเลย
จัดร้านยังไม่เสร็จเลย น้องมาขายก่อนเราเนาะ เรามาประมาณสองโมงถึงสองทุ่ม วันฝนตกเราก็ไม่ลงนะ เราลงเฉพาะวันฝนไม่ตก แต่ขายของกินน่ะดีนะ เฮียบอกว่าเฮีย เฮียสุชินบอกว่าขายของกินน่ะมันขายได้ทุกวันเนาะ
ใช่
มันก็จริงแหละ ถ้าขายเสื้อผ้ามันขายได้ไม่ได้ทุกวัน
เดี๋ยวน้องงั้นไปให้ ขอบคุณค่ะ ชามะลิหวานน้อย
ชามะลิหวานน้อย อร่อยใช่ไหมคะ
ฮะ หวานน้อยค่ะ
ดูแม่ค้าสอง เพราะมิวไม่กล้าทำอะจ้ะ เพราะว่ากลัวมาก ไม่กล้าเล่นมีดกลัว ตอนแรกพระมิวจะตำโชว์แล้วแหละ จะตำกินเอง แต่ว่า เอ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยว เอฟ ซี หนีหมด <laughs> เพราะมิวตำส้มตำไม่เก่ง หัดตำหลายรอบแล้วมันก็ไม่อร่อยเนาะ มันไม่รู้สิ ต้องซื้อกินหรือเปล่าถึงจะอร่อยนะคะ ปกติอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ตำแต่แครอทเนาะ ตำแครอทแบบแก้กระสายเส้น นี่ใส่ขนมจีนไปเลยนะคะ หนึ่งจับจ้า ตำซั่วแตงกวาเนาะ ตำซั่วแตงกวา เมื่อกี้ซื้อไก่ทอดหาดใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวไปนั่งแทะ ข้าวปลาไม่กินกินแค่นี้แหละ วันๆ <laughs> กินแต่ของกินเล่นนะคะ นี่เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะ ตำซั่วนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะทุกคน ฝากมาอุดหนุนน้องเป้ด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ
บ๊ายบาย น่ารักค่ะ เดี๋ยววันหลังมาถ่ายใหม่ค่ะ